วันนี้เป็นวันสุดท้ายของปี พ้นจากวันนี้ไปนะก็ ขึ้นปีใหม่ ต้องวัน สุดท้ายของปีแล้วก็วันขึ้นปีใหม่ก็เป็นวันที่ ผู้คนทั้งหลายรอคอย เรียกว่าคนทั้งโลกเลยนะรอคอยสองวันนี้ แต่ว่ารอคอยด้วยเหตุผลที่แตกต่างกัน ส่วนใหญ่รอคอย วันนี้เนี่ยก็ เพื่อได้เฉลิมฉลอง และเมื่อเฉลิมฉลองก็หมายถึงการที่ได้ มีความสนุกสนาน ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงการดื่มการกิน การเที่ยว หรือว่าการได้ แลกเปลี่ยนของขวัญกัน หลายคนก็รอวันนี้นะ เพื่อจะได้ ไปเที่ยว ได้ ไปยังสถานที่ที่ น่าตื่นตาตื่นใจ ให้เป็นประสบการณ์พิเศษนะของชีวิต บางคนเนี่ยรอคอยวันนี้ตั้งแต่โน่นเนี่ยเดือนกุมภาแล้ว ถึงเดือนกุมภาก็ต้องหน้าตั้งตารอคอยว่าเมื่อไหร่จะถึง สามสิบเอ็ดธันวาแล้วก็หนึ่งมกราสักที เพราะว่า เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขที่ใครๆก็ปรารถนา บางคนอาจจะไม่ได้ ปรารถนาที่จะ ได้ เที่ยวได้สนุกสนาน ได้เฉลิมฉลองด้วยตัวเอง แต่ก็ชอบบรรยากาศ ของช่วงนี้ที่เราเรียกว่าเทศกาลแห่งความสุข เพราะว่าผู้คนก็ ยิ้มแย้มแจ่มใส เห็นผู้คนยิ้มแย้มแจ่มใส อารมณ์เบิกบาน อยู่รอบตัวเนี่ย ธรรมชาติของเราก็พลอย เบิกบานไปด้วย พอสิ่งแวดล้อม ของผู้คนนะเขา ยิ้มแย้มแจ่มใสเราก็พลอยมีความสุขไปด้วย อันนี้ก็เป็นเหตุผลนะของคนนะจำนวนหนึ่งนะ ที่เราคอยนะ วันเรียกว่า วันสิ้นปีแล้วก็วันปีใหม่ และพอถึงเรื่องเรื่องเรื่องการเฉลิมฉลองก็ถือว่าเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แต่บางคนก็รอคอยวันนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะได้ทำสิ่งพิเศษให้กับตัวเอง ไม่ใช่เป็นการเที่ยวไม่ใช่เป็นการเฉลิมฉลอง แต่เป็นการสร้างสิริมงคลให้กับตัวเอง เช่นการทำบุญ การ ปฏิบัติธรรม เจริญสติ เจริญสมาธิภาวนา หรือว่าสวดมนต์ข้ามปี นั่นจึงกล่าวได้ว่าเป็นวันที่ผู้คนรอคอย แล้วก็นับวัน นับวันถอยหลัง เดี๋ยวนี้การเคาน์ดาวน์หรือการนับถอยหลังนี้ก็กลายเป็น ธรรมเนียมของผู้คนไปแล้ว พยายามที่จะอยู่ให้ถึงเที่ยงคืน เพื่อได้เป็นประจักษ์พยานของการเปลี่ยนศักราชใหม่ แล้วก็จะได้ ดึงโลดดีใจ มีการจุดพลุดอกไม้ไฟ ไม่ใช่แค่รอคอย วันขึ้นปีใหม่หรือศักราชใหม่อย่างเดียวนะ เชื่อว่าคนส่วนใหญ่ก็ มีความหวังด้วย หวัง อยากเห็นปีใหม่นะเป็นปีที่ดี เป็นปีที่ ตัวเองได้พบสิ่งดีๆในชีวิต และเมื่อพูดถึงการ คาดหวังปรารถนาให้ปีใหม่เป็นปีที่ดีนะ ของชีวิตเนี่ย หลายคนก็ คาดหวังว่า อยากให้เศรษฐกิจ มันดีนะทั้งเศรษฐกิจ ของประเทศเศรษฐกิจของโลก มีความเชื่อว่านะถ้าหากว่าเศรษฐกิจดีการเมือง สงบ นะ ปีนี้ก็จะเป็นปีใหม่จะเป็นปีที่ดี หรือว่า ได้มีได้งานที่ดี มีโอกาส ที่ดีในการทำธุรกิจในการประกอบอาชีพ รวมทั้งการที่ ฟ้านี่เปิดนะ พวกเราก็ เรียกว่าสามปีที่ผ่านมาก็ อยู่ภายใต้นะการ ควบคุม มาตรการที่เข้มงวด เพราะการแพร่ระบาดของโควิด และตอนนี้เนี่ยมันก็เริ่มคลี่คลายแล้วในระดับหนึ่ง เราก็ มีความหวังนะว่า ปีนี้ จะดีกว่า ปีปีใหม่จะดีกว่าปีนี้ ซึ่งกำลังจะกลายเป็นอดีตไปแล้ว แล้วก็หวังว่ามันจะดีกว่าปีก่อนๆ พวกเราก็จะมีอิสระเสรีในการที่จะได้เดินทาง ท่องเที่ยว ไม่ใช่แค่ในประเทศนะแต่ว่ารวมไปต่างประเทศ หลายคนก็อั้นมานาน อาการที่มีโอกาสดีๆแบบนี้เนี่ย ก็ช่วยทำให้ปีใหม่เป็นปีที่ดี แต่บางคนก็ไม่แน่ใจนะ ว่า ปีใหม่เนี่ยจะเป็นปีที่ดีหรือเปล่า เพราะเศรษฐกิจทำท่าว่าจะ ไม่ดีเท่าไหร่ อาจจะแย่กว่าปีที่แล้ว หรือปีนี้ บางคนก็ มีความไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องการงาน เกี่ยวกับธุรกิจที่ทำอยู่ ก็เลยไม่ค่อย แน่ใจว่า ปีใหม่นี่จะเป็นปีที่ดีหรือเปล่า ที่จริงเนี่ยปีใหม่เนี่ยจะดีหรือไม่เนี่ยมันอยู่ที่เรานะ มันไม่อยู่ที่ รัฐบาลไม่อยู่ที่เศรษฐกิจโลก หรือการเมืองในประเทศ ไม่ได้อยู่ที่เจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานด้วยซ้ำ ปีใหม่จะดีเนี่ยหรือไม่อยู่ที่เรา นะ อันนี้คือสิ่งที่ คนมักจะมองข้าม ก็เลยไปคาดหวัง จากสิ่งต่างๆนอกตัวบางทีก็หันไปพึ่ง ดวงดาวนะ ดูดวงชะตาดูฤกษ์ ว่าปีหน้า มันจะเป็นอย่างไร มันจะดี กว่าปีนี้ไหม อันนี้มองข้ามความจริงนะว่า ปีใหม่เนี่ย มันจะดีได้ก็เพราะ เรา หรือพูดถูกต้องคือว่าปีใหม่จะดีได้ถ้าว่าเรานะ ได้ทำสิ่งดีๆเริ่มจากนะ การทำดี ด้วยกายของเรา ยกอย่างเช่นถ้าว่าเรา นะ มีความไม่ประมาท ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ไม่ได้ขับรถด้วยความประมาท หรือเมาไม้ ปีใหม่ก็ย่อมเป็นปีที่ปลอดภัยสำหรับเรา แต่ถึงแม้ว่า ในทางตรงข้ามถึงแม้ว่า เขาจะบอกว่าปีใหม่เป็นปีที่ดีสำหรับเรา นะ ดูจากฤกษ์ดูจากดวงดาว แต่ถ้าเรา นะขับรถด้วยความเมาไม้ ก็อาจจะเกิดเหตุร้ายขึ้นบางทีก็ถึงตายเลย อย่างช่วงสองวันที่ผ่านมานี่ก็มีคนตายเพราะอุบัติเหตุรถยนต์นี่ จำนวนไม่ใช่น้อยเลย บางคนก็พิการ บาดเจ็บ มันกลายเป็นปีที่ไม่ดีสำหรับเขา ไม่ใช่เพราะฤกษ์ไม่ใช่เพราะดวงดาวไม่ใช่เพราะโชคชะตาแต่เป็นเพราะการกระทำ นะ ที่ประมาท หรือบางคนก็ทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะเมาไม้หัวร้างข้างแตก ถ้าว่าทำไม่ดีแล้วเนี่ยนะ ปีมันจะดีได้อย่างไรนะวันจะเป็นวันดีได้อย่างไร บางคนเนี่ย ไป ส่งท้ายปีเก่า แต่ว่าปีเก่ายังไม่ทันจะผ่านไปเลยก็เสียชีวิตแล้ว เพราะขับรถ ชนต้นไม้ ด้วยความเมาไม้ขณะที่กำลังจะไปขณะที่กลับมาจากการเลี้ยงฉลอง ปีเก่ายังไม่ทันจะผ่านไปเลย ตัวเองก็จากไปซะก่อนแล้ว อย่างนี้มันเป็นปีที่ดีไม่ได้นะ แล้วที่ดีที่ดีไม่ได้มันก็เป็นเพราะว่า ไม่ได้ทำดี มันทำดีในที่นี้เนี่ย ก็หมายถึงการ มีสติ ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะเป็นเบื้องต้น รวมทั้ง ทำดีต่อสุขภาพด้วยนะ หากว่า ไม่ดูแลร่างกายไม่ออกกำลังกาย เอาแต่นั่งเอาแต่นอน กินอาหารตามใจปาก สุดท้ายก็ล้มป่วย แล้วมันจะเป็นปีที่ดีได้อย่างไรนะ อย่างตรงข้ามถ้าเกิดว่าเราดูแลสุขภาพดี ออกกำลังกายเป็นประจำ กินอาหารที่ถูกสุขลักษณะ สุขภาพก็แข็งแรง จิตใจก็สดชื่นเบิกบาน มันก็กลายเป็นปีที่ดีขึ้นมา โดยที่ไม่ต้องรอเหตุปัจจัยอื่น นอกจากทำดีแล้วเนี่ย พูดดีก็สำคัญนะ ถ้าพูดไม่ดี มันจะเป็นปีที่ดีได้อย่างไรนะอย่างบางคน พูดจา หยาบคายหรือว่าดูถูกผู้อื่น บอกว่ากลายเป็นข่าวนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ จะพูดจะทำอะไรเนี่ยมันก็มีคนบันทึก มันจะไม่ใช่แค่รู้แค่คนสองคนแต่รู้กระจายกว้างออกไป ก็ถูก ต่อว่าถูกด่าทอ และเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แค่พูดเดียวที่เขียนด้วย ถ้าพูดไม่ดีเม้นไม่ดีนะ ผู้คน ก็รุมประณาม มันก็กลายเป็นปีที่ดีไม่ได้ ที่ทำดีแล้วพูดดีแล้วเนี่ย ใจก็ต้องดีด้วยนะใจดีนี่ก็เริ่มตั้งแต่คิดดี คิดดีแล้วก็ต้อง คิดให้เป็นด้วย คิดให้ถูกหรือฉลาดในการคิดที่พระเขาเรียกว่าโยนิโสมนสิการ นี่สำคัญนะเพราะว่า แต่ละปีแต่ละปีเนี่ย ในแง่หนึ่งมันก็มีแบบแผนที่ไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่ก็คือมีขึ้นมีลง นะ มีได้มีเสีย มีสุขมีทุกข์ระคนกัน ปีแล้วปีเล่าเนี่ยมันก็ ไม่ต่างกันในแง่นี้ เพราะว่า โลกและชีวิตเนี่ยมันเป็นเรื่องของความ ไม่เที่ยงเรื่องของความผันผวนแปรปรวน อยู่ที่ว่าจะมากหรือน้อย แต่แม้ว่า จะมี ความผันผวนในทางลบ มันก็ไม่แปลว่าปีนั้นจะเป็นปีที่แย่เสมอไป ปีที่ดีเนี่ย ไม่ได้หมายความเป็นปีที่ราบรื่น นะเหมือนถนนแปดเลนไม่ใช่ชีวิตมันไม่ใช่เป็นอย่างนั้น ในชีวิตของเราในปีหน้าเนี่ยมันจะมีความขรุขระบ้าง มันจะเหมือนกับถนนที่มีหลุมไม่บ่อบ้าง แต่ว่ามันก็สามารถจะเป็นปีที่ดีได้ ถ้าว่า เรารู้จักมอง หรือรู้จักเกี่ยวข้องกับมัน อย่างที่เคยพูดอยู่เสมอว่าอะไรที่เกิดขึ้นกับเรา ไม่สำคัญเท่ากับว่า เรารู้สึกกับมันอย่างไรเรามองมันอย่างไรหรือเราปฏิบัติกับมันอย่างไร สิ่งแย่ๆก็อาจจะกลายเป็นของดีก็ได้ ในขณะที่สิ่งดีๆก็อาจจะเป็น ของเลวก็ได้ อย่างเช่นวันหยุดสุดสัปดาห์ ที่ ผู้คนแทนที่จะหรือ แทนที่บางคนจะมีความสนุกสนุกสนานกับ ต้องเจ็บป่วย หรือบางทีล้มตายเนี่ย ก็เพราะความประมาทเพราะความเมาไม้ บางที ดีใจเพราะว่า ได้โบนัส หกเจ็ดเดือน ก็เลยฉลองกันใหญ่ พอฉลองกันเข้าเกิดเมา ขับรถกลับบ้านก็เกิดอุบัติเหตุ เรื่องที่ขณะที่ขับรถอยู่นะก็ฝันหวานว่าเนี่ยจะเอาเงิน ที่ได้เนี่ยนับล้านเนี่ยที่เป็นโบนัสเนี่ย จะไปทำอะไรดีจะไปเที่ยวที่ไหนจะไปซื้ออะไร ใจลอยฝันกลางวันปรากฏว่า ไม่ดูถนนให้ถี่ถ้วนก็ไปขับรถชนคนตาย ก็กลายเป็นว่าโชคกลายเป็นเคราะห์ นะ ถ้าไม่ได้รับโบนัสใจก็ไม่คงใจคงจะไม่ลอย หรือถ้าได้โบนัสแต่ว่ามีสติกับการขับรถมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้น โชคก็ยังเป็นโชคต่อไป แต่พอพอได้โชคแล้วเนี่ยหรือได้ลาภแล้วใจ นะ ไม่มีสติ มันก็เลยเกิดโทษ กลายเป็นเคราะห์ขึ้นมา ตรงข้ามแม้จะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นนะแต่ว่า ปฏิบัติกับมันอย่างถูกต้องหรืออย่างฉลาด มันเกิดผลดีขึ้นมา ก็ทำให้ กลายเป็นปีที่ดีขึ้นมาได้ อย่างเมื่อ ปีสองปีที่แล้วเนี่ยนะอย่างที่เราทราบนะโควิดก็ระบาดหนัก มีผู้หญิงคนหนึ่งแกเป็นนักธุรกิจนะ แล้วก็เปิดร้านอาหารเนี่ยตามศูนย์การค้าต่างๆเนี่ย หลายแห่งเลยนะ ทำท่าจะไปได้ดีปรากฏว่าพอเกิดโควิดขึ้น ในช่วงปีหกสาม หกสี่นี่ก็ ต้องปิดศูนย์การค้า รายได้ที่มีเป็นเดือนละสิบล้านนี่หายไปเลย กลายเหลือแต่รายจ่ายนะรายจ่าย เกิดวิกฤตขึ้นมาทันที แต่ว่า เขาก็ตั้งหลักได้ แทนที่จะบ่นโวยวายตีโพยตีพายก็คิดว่าจะหาทางออกอย่างไร เผอิญมีร้านอาหารที่ stand alone อยู่นอกศูนย์การค้า ก็เลยใช้ร้านอาหารที่ว่านี่ซึ่งมีอยู่หลายร้านเนี่ย ทำอาหาร ส่งขายเรียกว่า delivery ทีแรกก็ทำแต่ข้าวแกง แต่ข้าวแกงมันขายได้เฉพาะ เช้าถึงเย็น กลางคืนเขาไม่กินกันก็กลางคืนก็เอามาขายข้าวต้มปลา ก็ขายได้ขายดิบขายดีนะ ก็กลายเป็นว่า ธุรกิจก็ ดีขึ้นไม่ใช่แค่กระเตื้องนะมันดีขึ้นเลย ก็กลายเป็นว่าในวิกฤตโควิดนี่ก็ทำให้เกิดช่องทาง ใหม่ๆทางธุรกิจ งั้นแทนที่มันจะกลายเป็นปีที่แย่นะสำหรับ นักธุรกิจคนนี้เนี่ย ปีหกสาม หกสี่มันกลับกลายเป็นปีที่ดี ที่ดีได้เนี่ยก็เพราะอะไรนะเพราะ รู้จักรับมือรู้จัก ใช้ประโยชน์จากเหตุร้ายที่เกิดขึ้น สิ่งเลวร้ายเนี่ยนะถ้าหากว่าเรารู้จักมองเนี่ย มันก็กลายเป็นดีขึ้นมาได้ มีผู้หญิงคนหนึ่งนะ แกเลี้ยงหมาพุดเดิ้ลทั้งสี่ตัวนะแกรักมากเรียกเหมือนเรียกเรียกเรียกว่าลูกทุกตัวเลย ทุกเช้าก็พาไปเดินเล่นในสวน อาบน้ำให้วันละอาทิตย์ละหลายครั้ง หาอาหารดีๆมาให้เจ็บป่วยก็อุ้มไปหาหมอ แล้วเมื่อไปไหนนี่ก็จะต้องกลับมาค้างคืนนะกับลูกทั้งสี่ตัว แต่แล้วเนี่ยมีปีหนึ่งนะ ลูกพุดเดิ้ลของเธอนี่ก็เริ่มทยอยตายนะ ต้นปีก็ตายไปหนึ่งตัว สามสี่เดือนต่อมาก็ตายอีกหนึ่งตัวนะ บ้างก็ตายเพราะแก่ชราบ้างก็ตายเพราะ โรค เพราะว่าภายในปีเดียวตายทั้งสี่ตัวเลย จะเรียกเป็นปีที่แย่สำหรับเธอก็ได้นะ เพราะลูกทั้งสี่ตัวตายหมดเลย แต่แทนที่เธอจะจมอยู่ความโศกเศร้านะ เพื่อนก็แปลกใจนะเธอกลับยิ้มแย้ม เธอบอกว่าเนี่ยหมดภาระสักที เคยมีคนมาขอฉันแต่งงานแต่เขา ไม่ชอบหมา แต่ตอนนี้ลูกๆก็ตายหมดแล้วฉันก็ได้โอกาสที่จะ ได้อยู่กับคนรักสักที แทนที่จะเสียใจนะ เราก็กลับมองว่าเออเป็นโอกาสอีกอย่างหนึ่ง มองในแง่นี้เนี่ย ไอ้ปีนั้นก็ไม่ใช่ปีที่เลวนะมันก็อาจเป็นปีที่ดีก็ได้ งั้นปีจึงบอกว่าปี ปีใหม่มันจะดีหรือไม่มันอยู่ที่เรา อยู่ที่การกระทำของเรา แล้วก็อยู่ที่มุมมองของเรา ว่า เราจะ มอง เหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตอย่างไรไม่เป็นว่า ปีดีจะต้องมีปีที่ดีคือหมายถึงมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมีเหตุการณ์ดีๆเกิดขึ้นกับเรา แม้มีเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นเนี่ย มันก็กลายเป็นดีขึ้นมาได้ ไม่ใช่แค่รู้จักมองอย่างเดียวแต่รู้จัก เกี่ยวข้องปรับตัวได้ อย่างมีคนหนึ่งเนี่ยป่วยเป็นโรคหัวใจเนี่ยโอ้โห ก็รู้สึกแย่เลยนะ แต่ว่า มันได้คิดว่านี่คือสัญญาณเตือนนะว่าเราใช้ชีวิตเนี่ยไม่ถูกต้อง เราทำงานหนักมากไปเราเครียดมากไปเราออกกำลังกายน้อยไป เขาก็เลยเริ่มที่จะฟิตร่างกายนะออกกำลังกายด้วยการวิ่งจ็อกกิ้ง เริ่มจากวันละไม่กี่ร้อยเมตร แล้วขยายเป็นวันละ สี่ห้ากิโลเมตร และระหว่างที่วิ่งนี่ก็มีเพื่อนนะร่วมวิ่งที่รู้จักกันมากขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายก็กลายเป็นนะหมู่มิตรที่ รู้ใจกัน ขณะเดียวกันสุขภาพก็ดีขึ้นด้วย และจิตใจเขาก็เปลี่ยนแปลงไปจากการที่ได้วิ่ง นะ เพราะว่ามันเป็นการเอาชนะใจตัวเอง ได้เพื่อนที่ดี สุขภาพก็กลับคืนมาหรือดีกว่าเดิม ใจก็ดีด้วย ก็กลายเป็นว่าไอ้ความเจ็บป่วยโรคหัวใจนั้นเนี่ยมันก็กลายเป็นของดี เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราตระหนักว่าเนี่ย ปีใหม่เนี่ย จะดีหรือไม่อยู่ที่เรา อยู่ที่การกระทำของเรา อยู่ที่คำพูดที่ดีของเราอยู่ที่การวางใจ เป็นและคิดดีของเรา ซึ่ง โดยเฉพาะไอ้การ ทำดีพูดดี คิดดีวางใจให้ถูกเนี่ยนะมันก็เป็นเรื่องที่ ไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นมาลอยๆมันต้องทำมันต้องสร้างมันต้องเสริม งั้นถ้าเราให้ปีใหม่ปีที่ดีก็ต้อง พยายามทำสิ่งใหม่ๆให้มันดีขึ้นกับเดิมกับชีวิตของเรา ทำสิ่งที่ดีกว่าเดิม แล้วก็ฝึกจิตให้ ดีกว่าเดิม มันยังจะเป็นหลักประกัน ให้เกิด ปีที่ดีได้ แทนที่จะ แสวงหา สิ่งเสพใหม่ๆหรือครอบครอง สิ่งใหม่ๆที่มาปรนเปรอจิตใจ ลองนึกถึงการที่ เราจะมอบคุณภาพใหม่ให้กับจิตใจของตัวในปีใหม่ หรือหรือไม่ก็สร้างสิ่งดีๆให้กับชีวิตของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพกายหรือเรื่องของสุขภาพใจ รวมทั้งการสร้างคุณภาพจิตที่ดีมีสติ มีความรู้สึกตัวมีสมาธิ แล้วก็ รู้จักมอง รู้จักเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดี มันก็จะเป็นการเติมความสุขให้กับชีวิตของเราซึ่งจะทำให้ปีใหม่เป็นปีที่ดีกว่าเดิม และนอกจากการเติมสุขให้ใจแล้วก็อย่าลืมนึกถึงการเติมสุข ให้กับผู้อื่นด้วยนะ อย่างน้อยๆเนี่ยวันนี้เนี่ยขณะที่เรา หลายคนหรือพรุ่งนี้เนี่ยกำลังมีความสุขกัน เพราะมีโอกาสดีๆ ที่เปิดกว้างขึ้น เราก็ ไม่ลืม ผู้อื่นโดยเฉพาะคนเล็กคนน้อย ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเราหรือที่ช่วยทำให้ชีวิตของเราได้ มีความสุขมีความปกติ ก็เอื้อเฟื้อเกื้อกูลเขา ถ้าเรารู้จักแบ่งปันความสุขให้กับผู้อื่น ไม่ใช่เฉพาะวันนี้หรือในช่วงเทศกาลแห่งความสุขแต่ว่า ทำตลอดปี มันไม่ใช่ดีกับเขาเดียวมันดีกับเราด้วย มันทำให้เราเป็นคนที่มีความสุขง่าย นะ และความสุขแบบนี้มันอยู่ยั่งยืนกว่า ความสุขจากการเสพจากการเที่ยว กินดื่มเที่ยวเล่นก็ให้ความสุขนะแต่เป็นความสุขและเป็นความสุขที่เร็ว สัมผัสง่ายแต่ว่ามันก็จางไปเร็ว แต่ความสุขจากการทำความดี ความสุขจากการช่วยเหลือเอื้อเฟื้อผู้อื่น เกื้อกูลผู้อื่นความสุขจากการสร้างคุณภาพใหม่กับจิตใจ มีสติมีสมาธิมีปัญญามีความรู้สึกตัว อันนี้มันให้ความสุขที่ยั่งยืนกว่า และถ้ามีสิ่งเหล่านี้เนี่ย ทุกวันก็จะเป็นวันที่ดีของเรา ไม่ต้องรอ ปีใหม่ เพื่อที่เราจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ นะ เราสามารถทำให้ทุกวันเนี่ยเป็น วันดีของเราได้ และถ้าเราฝึกจิตฝึกใจไว้ดีนะ เราก็จะรู้สึกขอบคุณนะที่เราตื่นขึ้นมาพบวันใหม่ เพราะเป็นโอกาสที่เราจะได้ทำสิ่งดีงามเป็นโอกาสที่เราจะได้ ชื่นชมพบสุขนะ การทำความดี กับการที่ได้ เห็นผู้คน มีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน นั้น เราจะไม่ต้องรอ ปีใหม่ นะ ซึ่งบางที อาจจะ อีกต้องหลายเดือนข้างหน้า แต่ถ้าเราสามารถทำให้ทุกวันเป็นวันใหม่ได้ เราก็จะมีวันดีนะ เกิดขึ้นกับชีวิตของเราทุกวัน นะก็ ฝากเอาไว้นะเป็นข้อคิดนะสำหรับ การ ใช้ชีวิต สำหรับปีใหม่ที่จะมาถึง ก็ตามธรรมเนียมนะก็ก็ ปรารถนาการอวยพรนะอาตมาก็ ขออวยพรให้ ทุกท่านนะมี สุขภาพร่างกายที่ดีนะมีพลานามัย นะ ให้มีความมั่นคงในวิถีธรรม มีความมั่นใจในความเพียร ฝึกจิตให้ตั้งมั่น เจอทุกข์ก็ไม่ท้อ เจออะไรใจก็ไม่กระเทือน นะ ให้มี ความเจริญในธรรม รักษากายและใจ ให้มีความสุขความสงบ และขอให้ได้พบความเกษมสาร ให้ห่างไกลความทุกข์ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดปีใหม่ที่จะถึงนี้